แพ็คฝาครอบขารับ ซี พี ยู ของ Intel กันนะครับ ใช้กับเมนบอร์ด เป็นลักษณะนี้นะ ใช้กับ แอล จี เอ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ได้ด้วย แล้วก็ตั้งแต่ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหก ถึง หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ครับ มันจะเป็นไซส์เดียวกันหมดนะ ก็ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ ได้หมด รวมถึง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ได้ด้วย เขี้ยวก็จะงับด้านบนนี้ลงไป ล็อกขา ไป แพ็คกัน ลูกค้าก็น่ารักมาสั่ง สั่งหลายอันอยู่นะ เดี๋ยวไปแพ็คกันเลยนะ จะวัดขนาดก่อน นี่เท่านี้ ขยับขยับขยับ อันนี้ขยับขยับไปหน่อย ผมจะขยับมาตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ก็จะตัดอย่างนี้นะ กึบกึบกึบ แล้วก็จะวางประกบกันเข้าไป สามอัน แพ็คไปอย่างนี้ หนึ่งด้าน แล้วก็มาวางด้านนี้ ตัด แพ็คเข้าไปอย่างนี้ หนึ่งด้าน หนึ่งชั้น ประมาณนี้นะ นี่ก็คือหนา สำคัญนะครับ ไอ้ขา ไอ้ล็อกเนี่ย พลาสติกเนี่ย เมนบอร์ดนี่ สำคัญที่ขารับ ซี พี ยู มาก ของทาง Intel เนาะ ใส่เข้าไป ปกป้องขารับ ซี พี ยู ของคุณด้วย ฝาครอบเมนบอร์ด ฝาครอบ SOCKET MAINBOARD เพียงเท่านี้คุณก็จะไว้ใจได้ว่า ขาจะไม่ล้ม ขาทองเหลืองจะไม่โดนการกระทำอันตรายใดๆ ไม่ว่าคุณจะเก็บไว้ที่บ้าน สะสมเมนบอร์ด หรือคุณจะส่งเมนบอร์ดไปให้เพื่อนฝูงหรือมิตรสหาย คุณก็ส่งได้ ส่งไปด้วยความมั่นใจ มันแข็งแรงนะ เห็นอย่างเงี้ย อย่าลืมเช็คเขี้ยวของมันนะ มันจะมีเขี้ยวเดี๋ยวให้ดู ห่อหมก เขี้ยวมันจะเป็นอย่างนี้ อย่าลืมเช็คเขี้ยวของมัน เขี้ยวต้องไม่หักสองข้าง เขี้ยวด้านนี้ นี่เห็นไหม แข็งแรงนะ มีเลขหนึ่งด้วย เลขหนึ่ง อ้าว ถ้าเลขหนึ่งแล้วนี่มันเลขอะไรวะ อ้าว สิบเอ็ด มันเลขไม่ซ้ำกันอ่ะ นี่ก็หนึ่ง มีหนึ่งกับสิบเอ็ดคืออะไรวะ นี่เลขอะไร สาม หนึ่ง สาม สอง งวดเนี้ย หนึ่งสามสอง อืม หนึ่ง เดี๋ยวกัน มันก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไปได้ยาก สลากกินแบ่งจะมาออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับ หนึ่งสามสองมีสิทธิ์ใช่ปะ เออ เลขมีข้างหลังด้วย ไม่เหมือนกันด้วย แปลกดี อ้าว ไป สามอัน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุน Support King Corporation และมาพูดคุยกันในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ เรื่องตามหา ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค กับเรื่อง ซี พี ยู โหลดร้อยตลอด เอ และอีกคนนึงก็มาแชทกับผม แต่ผม ผมตื่นมาแล้วจำไม่ได้อะอีกาว่าไงอีกา กา กา ขอบคุณมากเลยครับ เข้ามาดูไลฟ์สดด้วยดีใจมาก ฝากดูคลิปต่างๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี แซด แปด เจ็ด เค เข้ามานะ ถ้าใครสนใจบอร์ด Gen สี่ อืม กา กา กากีนังอ่ะ มี ไอ ห้า สี่สี่หกศูนย์ เข้ามานะครับ แล้วก็อยาก เอ่อ อะไรอ่ะ อยากบอกว่ามี ไอ เจ็ด Gen สิบ ด้วยนะ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เอส นะ อ่าฮะ ไอ เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอฟ ก็มีนะ มีดูบนเว็บนะครับ มีเยอะแยะเลยของ แล้วตอนนี้มีการ์ด Capture AverMedia มีการ์ด Sound ของ Focusrite ด้วยนะครับ มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด อืม ประมาณนี้เนาะ น้ำหนักมันเบาปิดได้สบาย แข็งแรงครับ แข็งแรง รอรับได้เลยใช้คุ้มๆครับ มีเมนบอร์ดสะสมที่บ้านปิดให้สนิทกันฝุ่น กันกระแทก กันแมลง กันน้ำ กันมันทุกอย่างกันไว้ก่อน กันความชื้นได้เปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่ามันปิดสนิทอยู่นะ ผมก็ใช้ปิดบอร์ดของผมทุกทุกครั้งอะ ไม่ว่าจะเกรดสะสม หรือเตรียมแพ็คขายหลัง test ผมปิดฝาหมดนะ ทุกใบ ปกป้องทุกใบ อืม เพราะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ถูกไหม เราต้อง ป้องกันไว้ก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เสร็จสิ้นแล้วขอบคุณที่รับชมมากครับ
กลับไปรักอย่างเธอไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา